ค่ะ มาดูลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ KOYO นะคะ ส่วน number สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะคะ วงนอกวงใน แล้วก็มาดูว่าปลอกนอกปลอกในของลูกปืนนี้เขาจะตี number เดียวกันหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้แกะมันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ สามศูนย์นะคะ สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ปลอกนอกนะคะ แล้วก็ปลอกในตัวลูกปืนนะคะ สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์ โอเค ปลอกนอกกับปลอกในตีเบอร์เดียวกันนะคะ วัดดูก่อนนะคะ วัดดูปลอก ดูวงในก่อนนะคะ วงในอยู่ที่ห้าสิบมิล วงนอก วงนอกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลนะคะ หรือสิบเอ็ดเซนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ความหนาของปลอก ปลอกนอกนะ อยู่ที่ยี่สิบสามมิล แล้วก็ความหนาของปลอกในนะคะ ประมาณนะคะ ปลอกในประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลค่ะ โอเค ปลอกใน ยี่สิบเจ็ด มิลนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ยากนะคะ เพราะว่า number เขาจะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ number ตรงกันทั้งปลอกนอกและก็ปลอกในนะคะ แต่ถ้า number หายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีลูกปืนคนละยี่ห้อนะคะ เขาก็จะตีเบอร์ไม่เหมือนกันนะคะ